คุณป๋อง สุพรรณไปร่วมงานพิธีแสดงมุทิตาจิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลวงปู่จือพันธมุตโตที่วัดเขาตังเงาะอุดมพรคุณผู้ชมครับและปรากฏมีคนบอกไปอัดเสียงพญานาคได้
อืม
เคยได้ยินไหมไหนขอฟังเสียงพญานาคจากคลิปเสียงทางโทรศัพท์หน่อยซิเป็นยังไง
ค่ะ
ทีแรกผมก็นึกว่าเสียงช้าง
คุณผู้ชมครับอันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะเพราะล่าสุดคนไม่เชื่อก็มีไหนตัดภาพไปที่พี่ป๋อง
อ่า
สุพรรณหน่อยเซียนพระเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าจากการไปสอบถามเนี่ยคือหลวงปู่เองเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพญานาคเขาอนุโมทนาบุญเพราะเห็นบอกว่าเขาจะมีการสร้างอะไรที่นี่จิตดี
สร้างเขื่อนในพื้นที่ท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
ทีแรกผมก็นึกว่าเสียงช้างแต่ หายแล้วขึ้นไม่ได้นะ
แล้วตอนนี้เห็นไหม
มันก็ถ่ายกันคือมันมืดไง
ยก ส่องหา
ไม่มีภาพเลย
เขาเรียกเขื่อนอะไรครับพี่
หนองคายอ่ะเห็นหลวงปู่เขาบอกไปทำเขื่อนแล้วแมคโครตกลงไปอ่ะไอ้รถป้ายแดงจมหายไปแล้วขึ้นไม่ได้นะ
แล้วตอนนี้เห็นไหมครับสร้าง
ไม่เห็น เขื่อน
เอาไปอยู่ไหนครับ
รถมันก็หายไปอยู่ในนั้นมันลึก
ไหนขอฟังเสียงอีกรอบหนึ่งฮะเพราะหลายคนก็สงสัยจริงเหรอ
อืม
มันมีสิทธิ์จะสงสัยถูกไหม
ค่ะ
แต่ความเชื่อแล้วก็ไม่ก้าวล่วง
เอ
ล่าสุดเราถามอาจารย์อ๊อดเลย
ค่ะ
อาจารย์อ๊อดรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ม.เกษตรอาจารย์อ๊อดบอกว่าได้ฟังเสียงแล้วเจ้าของคลิปยังสับสนอยู่เลยว่าเป็นเสียงช้างด้วยหรือไม่ก่อนจะบอกว่าเป็นเสียงพญานาคเพราะมาเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลถ้าจะให้วิเคราะห์อันนี้น่าคิดมุมวิทยาศาสตร์ต้องวิเคราะห์ความเป็นไปได้พญานาคตามหลักความเชื่อพญานาคต้องอยู่ในแหล่งน้ำซึ่งการมีสิ่งมีชีวิตสิ่งลี้ลับอะไรก็ตามแต่ต้องอยู่ภายในน้ำจะส่งเสียงออกมาได้ดังซึ่งจะต้องออกมาเป็นคลื่นแต่ต้องส่งในน้ำแต่คลิปโทรศัพท์บันทึกเสียงพญานาค
คลื่นความถี่
ไม่ได้บันทึกในน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่โทรศัพท์ไม่ใช่เครื่องที่จะสามารถบันทึกเสียงที่มีความถี่สูงขนาดนั้นได้
เพราะฉะนั้นต้องคิดฟังเสียงอาจารย์อ๊อดท่านหน่อยฮะ
ช้างก็เป็นได้นะครับ แต่ถ้าเราวิเคราะห์นะฮะเราลองวิเคราะห์ดูว่าพญานาค ท่านอยู่ในน้ำนะครับ ท่านอยู่ในน้ำอยู่ในแม่น้ำโขง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คลื่นเสียงที่จะ ส่งเสียงออกมาจาก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรก็ตามที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยจะต้องใช้ความถี่เสียงค่อนข้างสูง นะครับมนุษย์เราเนี่ยจะได้ยินเสียงได้เนี่ยนะครับในช่วง ความถี่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ ลองพิจารณาเอาและแต่ความเชื่อ